ก่อนเลยก่อนเลยค่อยๆโยกเนิบเนิบกี่ตัว ประมาณกี่ตัว เนิบเนิบหมายยัง1 2 3 4 5อุ้ยทำไมอีกตัวหนึ่งไม่เอาขึ้นมาฮะ
มันหลุด
<laughs> อ่ะดึงเข้ามาดึงเข้ามาโอ้ยหลุดอีกแล้ว เอ้ยไหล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  นี่ <laughs> โอ้หลุดไปปล่อยไปสองตัว
หมอเลย
มาหกมาหกมานี่มาหกสตางค์มากี่ไม้1 2 3โอ้ย เอาถ่ายรูปหน่อยครับ คือสตางค์ด้วย <laughs> โอเคครับโอเค ปลดปลาปลดปลาปลดปลาจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนแต่ไม่อยากก้มไง
ไม่พ่อขึ้นไปไงเดี๋ยวเขารับ
อ๋อ ทันนะครับ ออกมากันแล้วครับ ฟ้าหลังฝน ครับ ไง สู้ไหมครับ สู้ไหม
สู้ครับ
หนาวไหม
หนาวครับ
หนาวเหรอ
ครับ
ไหวไม่ไหว
ไหวครับ
ไหวกันลุยกันเลย ไปครับ มาหกมาหกมานี่มาหกสตางค์มากี่ไม้1 2 3โอ้ย เอาถ่ายรูปหน่อยครับ คือสตางค์ด้วย <laughs> โอเคครับโอเค ปลดปลาปลดปลาปลดปลาจับไว้ก่อนจับไว้ก่อนเอาสายปลดปลาก่อน จับไว้จับไว้จับไว้ <laughs> ไม่ทีแรกได้5ไงอะทีแรกได้5ขอ6ไงได้6เต็มสถิติแล้วอ่ะ <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋วขอตัวปลดปลากันครับ ก่อนเลยก่อนเลยค่อยๆโยกเนิบเนิบกี่ตัว ประมาณกี่ตัว เนิบเนิบหมายยัง1 2 3 4 5อุ้ยทำไมอีกตัวหนึ่งไม่เอาขึ้นมาฮะ
มันหลุด
<laughs> อ่ะดึงเข้ามาดึงเข้ามาโอ้ยหลุดอีกแล้ว เอ้ยไหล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  นี่ โอ้หลุดไปปล่อยไป2ตัว ตังหวดอีกแล้ว
ตังโยก
โยกดูคันเดียวโอ้ยคันยังกระลวงข้าวเอากี่ตัวเต็มแม็กไหม โยกด้วยโยกปั่นโยกปั่น โยกปั่นโยกปั่น กี่ตัววะเนี่ย มาแล้วเหลืองเหลืองอลาม
โอ้ย
1 2 3 4 5อุ้ยพันเอามานี่เอามานี่มาได้อุ้ย5ตัว
นู่นทางนู้นอีกทางนู้นอีกทางนู้นอีก
1 2 3 4 5อุ้ยพันเอามานี่เอามานี่มาได้อุ้ย5ตัว
นู่นทางนู้นอีกทางนู้นอีกทางนู้นอีก
อุ้ย5ตัวโอ้ยสตางค์ทำได้5ตัวเอ้ย สตางค์เล่นอีกแล้วเอาให้เหนื่อย
เป็นลอกไตแล้วไส้ไหลออกมาแล้วนั่นน่ะ
โยกดีๆโยกดีๆ
นั่นน่ะลอกไตแล้วไส้หลุดออกมาแล้วนั่นน่ะ
ทำ ไมหนูไม่เหน็บเล็กแล้วลูกฮะเหน็บรักแร้เหน็บรักแร้โยกอ่ะ จับขึ้นมาอีก
เฮ้ย
อย่างนั้นแหละ แจ๋ว
ถึงดินไม่ได้การ
เอ้ยเจอกันมาเป็นไงลูกกี่ตัว
ว้าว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 พอแล้ว
1 2 3เดี๋ยวอย่าเอามานี่เอาเข้ามา
ตัง เอาออกอีกหน่อยลูกระวังไก่ลูกไก่แดง
ลบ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 
ตาหวานตาหวาน
ลบลบลบตาหวานทิ่ม นี่ปลาเก๋าปลาเหลืองนี่
ตังนี่เป็นตัวทำบาปจริงๆเลย
โดนครับ
เนี่ยพวกเดียวอีตังเลยคู่นี้นี่อีโออีกคนเนี่ย
เอาสตางค์เอาลงเอาลงเอาลง
อาทิตย์อะไรไปแล้ว
หมุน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 
พัน
เอาสตางค์เอากี่ตัวลูกกี่ตัว กี่ตัว
จะไม่รู้เลย
นี่กะกี่ตัวดินู่นปลาเหลืองเต็มตะกร้าแล้วน่ะ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเบาๆตังเบาก็พ่อบอกว่าเบาๆไอ้โซ่ไอ้โซ่
เอ้ ยโซโซโซ ปลานินมาแล้ว
ก็พ่อบอกว่าอยากจะให้ปั่นถึงตรงนี้ไงลูกอยากให้ปั่น
ขึ้นมา เป็นแถวน่ะ จะเอาทีละ5ทีละ6นู่น
เอาดิเบาพอเขย่าเขย่าคันหน่อยลูกเขย่า
ยังใจเย็นๆใจเย็นๆ โยกรอพวกด้วยไง มันไหมครับ มันไหมมันหรือเผือก
ไม่ผ่าน ปลา
ปลา
ไอ้นี่ชิดนี่ก็หัวเราะได้ทั้งวันไอ้ตังก็ชอบจังก็โทรหาสาย เบาๆพอ
เออ
ตัวหนึ่ง
โอ้หย่อนเป็นโดนอ่ะแต่ตังอ่ะ โอ้ยไหวไหมครับ
ไหว
ไหวไหวกี่ตัวประมาณกี่ตัว
ได้เป็น5ตัวแล้วกัน ตังไม่โยกคันนะลอก
เอา ไม่ไรหลอกเราดีคันเราดีแจ๋ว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 
ไม่ใช่ลอกทำงานไม่ใช่ลอกทำงานหนักมันหมุนหนัก
โอ้ยเหลืองมาเลยนู่นปลานินปลานิน ปลานินโอ้ย
อ๋อ
โอ้ยปลานินสองตัว เอ้ย นี่ อ้าวไหลหน่อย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 ไหลไหลนี่ มาน้องใจปวดเอง เรียบร้อยขาด ไปแล้วมั้งเนี่ยค่อยๆโยกยังอยู่ไหมอยู่อยู่อยู่
อยู่
เนิบเนิบครับเนิบเนิบโยกปั่นโยกปั่น เป็นไงครับ หนุกไหม
สนุกครับสนุก ตอนที่รถคันลงหมุนเข้า
โยกมาแล้วนี่ไงมาแล้ว
เบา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 
โอ้ยปลานิลมันว่าแล้วมันหนัก
สามตัวเลย
ปลานินปลานินปลานิน
การหมุนเข้าไปอีกหน่อย
นังไต่ปวดเลย
หมุนเข้าไปอีก
เฮ้ยจังหวะเอาลงค่อยปั่นเอาโยกขึ้นแล้วตอนเอาลงก็ปั่น
ตอนเอาลงหมุนพอ เอาลงหมุน
น้องสตางค์ครับ
พอ
โยกแล้วค่อยปั่นนะโยกก่อน
ช้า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 
โย กขึ้นเอาลงปั่น โยกขึ้นเอาลงปั่นโอเค
ขึ้นเอาลงปานพอแล้วก็แข็งไว้แล้วก็ยกขึ้น
ฝากบ่อยๆฝากบ่อยๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยสองตัว
พอ
ไอ้แดงด้วยทูลังด้วย
โอ้โหไอตัวแรงตัวหลังอะเด็ก
เนี่ย กบเอาไหมไอ้ทู เอาไหมไอ้ลังอ่ะ ไอ้ปลาทูลัง
จะได้อะไรอ่ะ แหมตะแรงก็ยิง
เอาทำเหยื่อไหม
หนึ่งสอง
ปลานินปลานิน <laughs> ทะเลปลานินก็มี
จงเชื่อมั่นในเอ็นของเรา
<laughs> โอ้ย action ยังกับปลาไซโล <laughs> ไม่รู้เลย action ไว้ก่อนเนาะ ท่านผู้ชมทางบ้านโอ้ยไซโลไซโล โอ้กี่ตัวน่ะ
โอ้โหไอโซ่สามโซ่เลย
สาม โอ้ยโซ
ตัวกลางแปลกๆครับ
โอ้ย
ไอตัวกลางไอที่เห็น
จะไม่รู้ว่าในตำรามันเขียนบอกไว้ว่าเป็นปลาทรายหูแดง
อะไรนะ
ทรายหูแดง ครับ ใช่แต่ไม่อยากก้มไง
ไม่พ่อขึ้นไปเลยเดี๋ยวเขารับ
อ๋อ ว่าไม่ได้ก็ได้อยู่
ไหนได้
เอา จานเดี๋ยวเอาน้ำแข็งมาให้เลยจะได้ไม่ต้องแพ้เอาขุดมาสักหนึ่ง
ได้ลังหนึ่งใส่พอหมดป่ะพี่
ฮะ
ลังโฟมกับลัง
ลังอ่ะ ลังใหญ่ไหมใบใหญ่ไหม ลังนี่เหรอ
ไม่ใช่ลังนี้ลังน้ำจิ้มเนี่ย
ลังนี้ไม่พอใส่หรอก <laughs> ปลาเก๋าอยู่ข้างล่าง ไม่เป็นไรหรอก โชว์ทุกปลาที่เราได้อะครับโชว์ทุกปลาไม่จำเป็นต้องโชว์แต่ปลาเก๋านี่ไงปลาเก๋าอยู่นี่ไง เยอะแยะหมด ปลา ให้เห็นหมดเลยนี่ก็มีเนี่ยปลาเก๋านี่ปลาเก๋าอยู่นี่ ของเราต้องเอาให้เห็นหมดทุกอย่าง นะ เป็นไงครับทริปแรกสนุกไหม เสียท่าตรงเมื่อเช้าเราโดนฝนเนาะ โอ้โห <laughs> เหมือนกับอาบน้ำเลยเมื่อเช้า โอ้ไม่เป็นไรครับแก้ไขไปออกสายหน่อย ถือว่าโอเค เดี๋ยวครับ ฝีมือสตางค์เนี่ย ฝีมือสตางค์นะเนี่ยโอ้เก่งจัง ดูสิ
มาแม่งมาอย่างนี้ก็จับใส่แม่งไป3 คัน
เนี่ยเขาจะเอาคลิปนี้แหละไปลงครับลงสตางค์คลิปสตางค์นี่แหละ เดี๋ยวลุงไหนเอาไปลงอันนี้นะลงแต่คิดพาทัวร์นะ ติดตามช่องนู้นด้วยนะถ้าไม่เห็นช่องใดช่องหนึ่งอ่ะ โอเค เป๊ะ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวลูก อ่ะ หมดไหม หมดอยู่หรอก ได้อยู่ได้อยู่
ปลาเราจะแบ่งให้ใครอ่ะ
เดี๋ยวก็เอานี่กบ เอาน้ำแข็งใส่ก็จบแล้ว
ปิดน้ำแข็งพอไหม
ได้ครับพอดี
แล้วเราใส่น้ำแข็งล่างไว้ยังอ่ะ
ไม่มันมีไอ้นี่อยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ซึมลงไปข้างล่างถังไอ้นี่มันรั่วไหม ไม่รั่วก็ลงไปข้างล่างหมดครับ ถึงอยู่แล้วความเย็นเพราะว่าปลาเราเพิ่งจะออกจากน้ำแข็ง โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสตางค์สวัสดีครับ